สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกเนาะจะพาเพื่อนๆมานึ่งข้าวเหนียวเนาะมาดูวิธีนึ่งข้าวเหนียวของแม่น้องไอติมเลยค่ะ แม่น้องไอติมแช่ข้าวเหนียวไว้5-6 นาทีประมาณนี้ค่ะ ทุกคนไม่ได้แช่นานนะคะ เราจะทำให้ข้าวเหนียวนุ่มเนาะ นี่ เรามาดูขั้นตอนนะคะ เราแช่ตอนที่แช่ไม่ได้ถ่ายนะทุกคน ก็แช่ประมาณ5-6 นาทีนี่แหละปกติจะเอา5 นาทีแต่เลยมา6 นาทีทุกคน ดับแรกแล้วก็นะจะมา ทำหวดเนาะ หวดนึ่งข้าวเนี่ย ล้างน้ำก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะนึ่งเนาะ ล้างน้ำให้น้ำเขาแบบได้ ให้ถือว่าให้ที่นึ่งข้าวเนี่ยให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปนึ่งอ่ะเขาจะไม่แห้งนะคะ เขาจะไม่แห้งแล้วเขาจะทำให้แบบข้าวเหนียวไม่ติดเนาะ นี่วันนี้เราก็เอาข้าวเทใส่ได้เลย แล้วเราก็ไปดูตอนที่เรานึ่งว่า เราจะทำยังไงทำไมนึ่งแป๊บแช่แป๊บเดียวข้าวเหนียวนิ่มเนาะแล้วเราไปทำยังไง ไปดูคลิปไปเรื่อยๆทุกคน นี่เราก็มาตั้งแล้วทุกคน เนี่ยเราเอามาตั้งใส่หม้อนึ่งนะคะ แล้วเราก็เร่งไฟขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะเร่งไฟขึ้นให้แรงหน่อยหนึ่งเพื่อให้ข้าวเหนียวเราสุกสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญเราก็เอาฝาหม้อหรือว่าเอาสิ่งปิดมาให้ไม่ให้ควันหรือว่าให้อายเขาแบบขโมงอยู่ข้างในไม่ให้เขารอดมาข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนต่อไปค่ะ เอาคราวนี้เรามาดูกันนะคะ ทุกคน หลังจากที่เรานึ่งลงไปนะคะ นึ่งลงไปประมาณ เกือบ10 นาทีนะคะเราแช่ประมาณ5 นาทีเราก็มาเอาน้ำในนี้น้ำเดือดๆของเขาในใต้ก้นหม้อของเราเนาะ เราก็เอามาเนี่ยใส่ ก็มาพรมๆมาค่ะ ทุกคนพรมๆเนาะ คุยภาษาไม่เก่งค่ะทุกคนนี่เราก็พรมเสร็จแล้วเราก็มาคนอย่างเงี้ยค่ะ คนให้ข้าวเหนียวเขาเข้าที่หรือว่าให้เขาน้ำนี่ เข้าไปให้มันแบบนี้มันจะมีความ ข้าวเราจะแตกกระจายแบบนี้นะคะข้าวเขายังเป็นก้อนแสดงว่า ข้าวเขายังน้ำเขาไม่พอนะคะ ทุกคนเราต้องอย่าแฉะเกินนะคะ ถ้าแฉะเกินก็จะกลายเป็น กินไม่อร่อย อันนี้จะพอดีนะคะนี่กลับไปกลับมา เรากลับข้างล่างข้างบนคราวนี้ เราก็พรมไม่ต้องเยอะนะคะนี่ ฉันตักขึ้นมาหน่อยเดียวนะคะไม่น้อยติมตักขึ้นมาหน่อยนี่ใส่ ผมค่ะเราพรมมือได้ก็พรมไปแต่ที่น้ำร้อนเราใส่ไม่ได้นะคะ เราก็ดูเอาตอนที่ ข้าวเหนียวตรงนี้ข้าวว่าน้ำเขาไม่ได้ถึงอ่ะ ข้าวเขาจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยเนาะ ให้เขาละลายออกจากกันเห็นไหม ละลายออกจากกันปุ๊บอ้าวคราวนี้ก็เรามาปิดไว้ ประมาณ5-6 นาทีเนาะ ตอนที่เราเอาลงอย่างเงี้ยเราเบาไฟลงหน่อยพอเราเสร็จแล้วเราเบาไฟเอาไฟขึ้นสูงหน่อย ให้ไฟเขาแรงไปเลยประมาณ5-6 นาทีประมาณนี้ สรุปแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวหวดดีนะคะ ทุกคนมื้อนี้อะค่ะ นะเดี๋ยวมาบอกค่ะ เดี๋ยวจะบอก นี่รอในระหว่างที่ยังไม่อยากเปิดนะทุกคน เพราะว่าเราพรมน้ำไปแล้วเนาะ แล้วก็ให้มันได้ประมาณ 5 ถึง 6 นาทีเนี่ย เราถึงเปิด ถ้าเราเปิดบ่อยเนี่ย ควันเขาอาจจะออก เขาจะไม่ทำการแบบข้าวเหนียวเรามันจะไม่ทั่วถึงเนาะ เราไม่ต้องเปิดเขาแล้ว เนี่ย ก็แช่ 5 นาทีเนาะ แล้วก็เอามานึ่งอีกตอนที่จะให้เขาแบบสุกเสมอกันน่ะ ประมาณ 10 นาที แล้วก็เอาใส่น้ำร้อนพรมอีก 5 นาที สรุปแล้วก็เป็น 20 นาที รวมถึงแช่ รวมถึงได้กินเลยนะคะ ไม่ได้แช่ครึ่งค่อนวันนะคะ ใช้เวลา 20 นาที สามารถได้กินข้าวเหนียวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เอาออกจากหวดหรือว่านึ่งเสร็จแล้วว่าจะนุ่มขนาดไหน จะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคน ทุกคนมาดูเลย นี่เสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 5 ถึง 6 นาทีค่ะเนี่ย นี่ทำไมต้องมาทำอย่างนี้คะ ก็อันนี้เรามาไล่ความร้อนหรือว่าไล่ไปให้นะข้าวเหนียวเขาแฉะนะคะ เวลากินนี้มันจะได้แบบไม่ต้องแฉะนี่ นี่นุ่มนะคะ ทุกคน ใช้เวลานึ่งแค่ รวมถึงแช่แล้วก็นึ่ง แล้วก็กินเข้าปากเนี่ย ใช้เวลาแค่ โอ้ย ร้อนจังเลยจับหู ใช้เวลา 20 นาทีค่ะ นี่แล้วก็เอามาใส่แบ่งนะคะ แบ่งใส่กล่องข้าวเรา แบ่งใส่กล่องข้าว เนี่ย อย่างเงี้ยก็คือเขาไม่แฉะแล้วค่ะ ใส่เข้าไปเลย นี่เรียบร้อยค่ะ ทุกคน สามคนก็สามกล่อง ตัวไหนกล่องเล็กกว่านะคะ ไม่เป็นกล่องข้าวน้อยนะคะ ทุกวันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาแค่ 20 นาที สามารถได้กินข้าวเหนียว นุ่ม นวลหอมใจ หอมชื่นใจค่ะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ